ครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เรียกว่าเราจะทดลองดูว่า เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงผมลองเขียนตรงนี้มาให้ดูว่า ถ้าเราจะใช้เขาเรียก imply เนาะ เป็นการที่เรียกว่าสมมติว่า ถ้าเราเขียนให้ดูเนี่ยให้ดูนิดนึงว่า ถ้าฝนไม่ตกตรงนี้นะ ถ้าฝนไม่ตกแล้วซักผ้า ฝนไม่ตกแล้วซักผ้า คือ imply อ่ะถ้า จุดๆๆแล้วอะไรเงี้ยนะ ถ้าฝนไม่ตกแล้วซักผ้าเขียนอย่างนี้ครับ if not บี สอง บี สอง คือไอ้ตัวคอลัมน์คือฝนสถานะฝนเนาะ not บี สอง แปลว่าถ้า บี สอง เป็นฝนตกหรือ not กลายเป็นแบบตรงกันข้ามนะครับ เราจะซักผ้า เนี่ยครับถ้าฝนไม่ตกแล้วซักผ้า ดูนะครับว่า ความหมายของมันคือการใช้สูตรแบบนี้ if not บี สอง บี สอง เนี่ยครับคือมันอยู่ในบริบทของคำถามที่ว่าถ้าฝนไม่ตกแล้วซักผ้าเนี่ย จะมีความหมายตรงนี้ครับผมก็คือ สูตรนี้มันเป็นสูตรในการจำลองประพจน์แบบถ้าจุดๆแล้วเนี่ยครับ โดยโครงสร้างของเหตุเหตุของมันก็คือ not บี สอง ครับผม not บี สอง นี่คือนี่คือ condition มัน not บี สอง นะครับ และถ้าเกิด หมายถึงว่าถ้าฝนไม่ตกนะครับ not บี สอง ผลของมันก็คือ value ก็คือต้องเป็นการซักผ้าต้องเป็น true ใช่ไหม การซักผ้าคือตัวนี้ครับ การซักผ้า ในกรณีที่เป็นเท็จนะครับ สูตรไม่ได้ระบุเลยบอกว่าถ้าเป็นเท็จเนี่ยจะให้ค่าเริ่มต้นเราไม่ได้ระบุว่าเป็นอะไรนี้ครับ เพราะฉะนั้นก็คือเราไปดูปุ๊บเราลากลงมาปุ๊บก็ถือว่า ถ้า เป็น false นะครับดูที่ว่าเราซักผ้าถ้าฝนไม่ตกเราซักผ้า ก็มีวันนี้ครับวันอะไรวันพุธนะครับฝนไม่ตกแล้วก็อยากจะซักผ้าด้วยนะครับ มีวันพุธแล้วมีวันอะไรอีกฝนไม่ตกแล้วซักผ้า ก็มีวัน วันศุกร์นะครับแล้วก็วันอาทิตย์นะครับผม ลักษณะตรงนี้เป็นเป็นการเขียนสูตรที่ค่อนข้างที่จะ น่าสนใจคือเราเราจะจะให้เขาบอกว่า มันมีวันไหนบ้างที่มันฝนไม่ตกแล้วเราซักผ้าอย่างเงี้ยครับก็จะไม่กี่วันใช่ไหมครับงั้นเราก็สามารถจะเช็คเงื่อนไขแบบนี้ได้ ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะจะเขียนว่า แนะนำให้เราหน่อยนะครับว่า ถ้าเกิดสมมติว่าฝนตกเนี่ย เราไม่ควรซักผ้า เราจะทำยังไงเนาะ และที่สำคัญที่สุดคือเราจะให้มันแดดออกด้วยนะครับ อืม ต้องเป็นวันที่ที่มีแดดด้วยนะครับ ที่สำคัญคือเราก็ ให้มันมีแดดด้วยเราจะเขียนยังไงแล้วอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นดูแล้วว่า บี สอง เนี่ย ถ้าฝนตกเนี่ยจะทำไหมหรือว่า not ไม่ควรซักผ้าอะไรเงี้ยนะครับ เพราะเราต้องเช็ค ในรายละเอียดดีว่าการที่เราจะเขียนว่า เงื่อนไขของเรา เราจะต้องทดสอบตรงนี้ว่ามันมีค่าเป็นฝนตกหรือไม่ฝนตกอย่างเงี้ยครับ สมมติว่า ถ้าอะไรดีล่ะ ถ้าฝนตก ฝนตก เราไม่ควร ซักผ้า นี่เราจะเขียนยังไงดี นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปดูคอลัมน์ที่ฝนตกด้วยนะว่า มันหมายถึงยังไงบ้างนะครับ เราควรจะเช็คดีๆว่า ไอ้ตัว ฝนตกเนี่ย มันเป็นเงื่อนไขคือถ้าฝนตกก็คืออะไรนะ if ใช่ไหม if if นะครับ if ฝนตกคือคอลัมน์ไหนชู ถ้าฝนตกคอลัมน์นี้นะ เราจะต้องไม่ควรจะอะไรครับ not อะไรนะ ไม่ควรจะ ซักผ้า ซักผ้า นี่ ลองดูซิเป็นยังไงบ้างนี่ เราไม่ควรซักผ้า โอเค ฝนตกเราไม่ควรซักผ้าครับผม นี่เราไม่ควรซักผ้า ถ้าฝนตกเราไม่ควรซักผ้า นี่ดูเลยดูวันฝนตกเลย ฝนตกเราไม่ควรซักผ้านี่มาละนะครับ ตรงนี้น่าสนใจ เพราะว่าตรรกะแบบนี้เราสามารถที่จะเขียนแบบนี้ได้นะครับยังไงฝากนักศึกษาลองไปทดลองดูนะครับผม